ยพิธีกุศล ขอพระนุภาพบุญยฤทธิ์อิทธิฤทธิ์เทพฤทธิพมนช่วยป้องกันอุปสรรคอุปัทวะนั้นๆจงนิราศสัพพทุกขา สัพพพยาสัพพโรคาพาธอย่าได้บังเกิดมีให้เจริญสี ชัยสิทธิสถาพรบังเกิดสุขสโมสรแก่ทุกท่านผู้ร่วมกุศลมงคลพิธี ขอเทพยดาเจ้าทุกหมู่เหล่าจงเปรมปรี สา
ล้านค่ะยอดถูก ยอดถูกสี่สิบกว่าล้านค่ะจ่ายง่ายๆจ่ายเหนาะๆเลยค่ะนะคะใครหาเว็บเล่นหาเว็บแทงอยู่ลูกค้าจิ้มที่ปักหมุดเลยค่ะหาเว็บเล่นหาเว็บแทงอยู่จิ้มที่ปักหมุดเลยค่ะนะคะ บอกเลยลูกค้าขาการันตีความปัง การันตีความปัง สวัสดี หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนใครเห็นเลขอะไรลูกค้าพิมพ์ขึ้นมานะคะสวัสดี หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะลูกค้าขาใครหาเว็บเล่นหาเว็บแทงไม่ได้กลัวอั้นกลัวไม่จ่ายลูกค้าจิ้มที่ปักหมุดไปสมัครได้เลยแปดแปดแปดวินลอตโต้แปดแปดแปดวินลอตโต้บอกเลยค่ะลูกค้าขาจ่ายเร็วจ่ายไวเคปรับในห้านาทีถอนเงินได้ภายในห้านาทีค่ะลูกค้าถอนเงินได้ภายในห้านาทีไม่ได้หมายความว่าห้านาที จะไอ้นี่นะแต่ห้านาทีเนี่ยเครดิตปรับแล้วถอนได้เลยค่ะใช้ระยะเวลาในการถอนเนี่ยไม่ถึงห้าวิ แต่เครดิตปรับให้ในห้านาทีไม่ต้องรอข้ามคืนข้ามวันเป็นสามชั่วโมงห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงหรือว่าสามวันเจ็ดวันห้าวันจะได้เงินไม่ต้องกลัวค่ะถูกแล้วได้แน่นอนจ่ายชัวร์ๆนะคะแปดแปดแปดวินลอตโต้ค่ะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ แปดแปดแปดวินลอตโต้ค่ะ ลูกพี่โทรมา โทรบอกบอกลูกพี่หน่อย สวัสดีค่ะเอาเป็นอย่างคือไปกดโกรธให้เพิ่น ไปกดโกรธให้เพิ่นเฮ็ดหยัง เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะแม่ เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะสวัสดี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะใครเข้ามาแล้วหาเว็บเล่นหาเว็บแทงไม่ได้ลูกค้าจิ้มที่ปักหมุดได้เลยนะคะแปดแปดแปดวินลอตโต้จิ้มที่ปักหมุดได้เลยค่ะแปดแปดแปดวินลอตโต้ค่ะลูกค้าบอกเลยค่ะว่าการันตีความปังค่ะหลังจากถูกแล้วนะคะอีนี่คือเป็นหยังมันคือไปกดโกรธให้เพิ่นวะ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
ใครอ่ะทำไมต้องมากดโกรธด้วยอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอย่างของมันพี่น้อง มันเป็นอย่างคือไปกดโกรธให้เพิ่น เพิ่นมาพิมพ์ศรัทธาพารวย เขามาพิมพ์ศรัทธาพารวยแล้วมันไปกดโกรธทำไมอ่ะ อีผู้นี้น่ะมันเป็นผู้ใดหรอ <laughs> มันเป็นผู้ใดหรอเป็นผู้ใดหรอเป็นอย่างคือไปกดโกรธให้เพิ่นเป็นอย่างคือบอกกดถูกใจ สวัสดี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนค่ะลูกค้าขาบอกเลยนะคะงวดนี้นะคะ ปู่ขาขอความเมตตานะคะปู่ขอให้รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอให้รัฐบาลไทยงวดนี้มาเลขธูปปู่นะคะหรือมาเลขที่หนูให้ก็ได้นะคะปู่ขาถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยมาเลขธูปปู่หรือเลขที่หนูให้นะคะหนูจะแก้บนโดยการที่จะนำเงิน ห้าแสน บาทนะคะไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะและ ส่วนที่สองนะคะหนูจะนำเงินหนึ่งล้านบาทไปซื้อของนะคะแล้วก็นำมาแจกให้กับคนที่อยู่
พยดาเจ้าผู้มีอำนาจนับเป็นอัครเทวดานำมาลัยสุภรักษ์ทั้งหมู่ยักษ์กุมภัณฑ์นาคผู้มีฤทธิ์ อันสิงสถิตในมหานครราชธานี มีชนบทบุรีเป็นแว่นแคว้นแดนคันธสีมา ที่มีจิตเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทุกทุกทิศ ขอเทพพยดาเจ้าทุกหมู่เหล่าจงตั้งจิตสดับฟังข้าพ
น้อมอัญชุลีวิสุทธินาคาอนันตาเสสา องค์พญาผู้ทรงธรรม สถิตแผ่นพื้นเกษียณสมุทรอันงดงามเป็นแท่นบรรทมธรรมแด่องค์นารายณ์เทวา ขอพระบุญญายามลูกได้มา ว่าวอนสุดแสนอ่อนสอนบุญพระบารมี กายขาวผุดพองดังดวงดอกสู่คนสี บันดาลดลชีให้เกิดฟ้าฝนงอกงาม อารามทองทางงามดุจดังฟ้าราตรีเสียนพระผู้มีอนันตราชนา คา อารามทองทางามดุจดังดวงมาลีเปล่งรัศมีบารมีแผ่กำใจ ทรงบริสุทธิ์ทรงธรรมบ่เสื่อมคลายน้อมกายและใจ ถวายพร